เวลาคุณเจอคนมีเล่ห์เหลี่ยม สิ่งแรกที่ต้องทำคือจัดการตัวเองก่อน เพราะถ้าคุณปล่อยให้อารมณ์นำสถานการณ์ คุณจะตกเป็นเป้าหมายที่ง่ายที่สุดสำหรับคนพวกนี้ คนมีเล่ห์เหลี่ยมไม่จำเป็นต้องฉลาดกว่าเสมอไป เขาแค่รู้จักใช้ช่องว่างในนิสัยมนุษย์ เช่นความเกรงใจ ความไว้วางใจ ความอยากเป็นที่รัก หรือความกลัวว่าตนเองจะดูไม่ดี คนพวกนี้ชอบทดลองว่าใครปล่อยช่องโหว่ตรงไหนบ้าง จากนั้นเขาก็จะเริ่มขยับทีละก้าว จนกลายเป็นความเสียหายที่คุณไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นการตั้งหลักในใจให้มั่นก่อน คือการเริ่มต้นที่ดีที่สุด คุณต้องบอกตัวเองว่าอย่ารีบตอบ อย่าตอบแบบไหลตาม และอย่าพยายามพิสูจน์ว่าคุณเป็นคนดีจนลืมปกป้องตัวเอง เมื่อคุณควบคุมอารมณ์ได้ คุณจะเห็นรายละเอียดมากขึ้น คุณจะเริ่มจับผิดได้ว่าคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมเขาไม่ค่อยพูดตรง เขามักเลี่ยงความรับผิดชอบ เขาจะโยนคำถามกลับมาให้คุณรู้สึกผิด เขาอาจยกประเด็นใหม่ขึ้นมาจนคุณงง และลืมสิ่งเดิมที่ควรยืนหยัด คนแบบนี้ชอบใช้จังหวะที่คุณอ่อนแรง เช่นช่วงที่คุณรีบ ช่วงที่คุณอยากให้เรื่องจบไว หรือช่วงที่คุณเหนื่อยจนไม่มีอารมณ์สู้เพื่อความถูกต้อง เขาจะกดหนักขึ้นและบิดประเด็น เพื่อให้คุณเป็นฝ่ายยอม เพราะฉะนั้นเวลาคุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกรุกเร้าจนคิดไม่ทัน ให้คุณหยุดก่อนหนึ่งก้าวและบอกตัวเองในใจเสมอว่า ไม่จำเป็นต้องรีบตอบใครทั้งนั้น คุณมีสิทธิ์ใช้เวลา คุณมีสิทธิ์ตรวจสอบ และคุณมีสิทธิ์ปฏิเสธ โดยไม่ต้องรู้สึกผิด วิธีหนึ่งที่ได้ผลมากคือการถามกลับอย่างเฉียบคมและใจเย็น แทนการรีบเถียง เพราะคนเจ้าเล่ห์จะกลัวคำถามชัดเจน เขาชอบเล่นในพื้นที่ที่คุณไม่มั่นใจ การถามกลับจะทำให้เขาเสียจังหวะ เช่นถ้าเขาพยายามผลักภาระให้คุณรับแทน คุณถามกลับว่าเหตุผลคืออะไร การอธิบายของเขาตรงกับสิ่งที่พูดก่อนหน้าไหม หรือสิ่งที่เขาต้องการนั้นมีความสำคัญกับคุณจริงหรือเปล่า การถามแบบนี้ไม่ใช่การหาเรื่อง แต่เป็นการฉีกหน้ากากของเขาโดยไม่ต้องใช้เสียงดัง เมื่อคุณเริ่มถาม คนเจ้าเล่ห์จะลังเล เพราะเขาไม่ชอบให้ใครจับความไม่ตรงกันของตัวเองได้ คุณไม่จำเป็นต้องฉลาดเป็นกรด แค่มั่นคงก็เพียงพอที่จะทำให้เขาถอย อีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยได้มากคือการไม่ให้ข้อมูลกับคนพวกนี้เยอะเกินไป อย่าเปิดไพ่ทุกใบ อย่าเล่าเป้าหมายส่วนตัวมาก อย่าเล่าความกลัวหรือจุดอ่อน เพราะเขาจะใช้ข้อมูลเหล่านั้นเล่นงานคุณในจังหวะที่คุณไม่ทันระวัง คนเจ้าเล่ห์จะสังเกตเก่งมาก เขาจะใช้สิ่งที่คุณพูดเพียงเล็กน้อยไปขยายเพื่อบิดคุณเข้ามุมที่เขาต้องการ คุณจึงต้องพูดให้น้อยลงและฟังให้มากขึ้น ยิ่งคุณนิ่งเขายิ่งอ่านคุณไม่ออก ยิ่งคุณควบคุมพื้นที่ที่คุณเปิดเผย เขายิ่งไม่มีเครื่องมือจะใช้กดดันคุณ การรักษาขอบเขตของตัวเองเป็นหนึ่งในทักษะสำคัญที่สุด เวลารับมือคนแบบนี้ ไม่ใช่แค่ปกป้องชีวิต แต่เพื่อรักษาอิทธิพลและพลังงานของคุณไม่ให้ถูกดึงไปอย่างสูญเปล่า สิ่งที่สำคัญคืออย่าพยายามเอาชนะเขาด้วยเกมของเขา คุณไม่มีวันชนะคนเจ้าเล่ห์ด้วยเล่ห์ที่มากกว่า เขาเล่นสิ่งนี้มาเป็นปกติ ส่วนคุณไม่ควรเสียเวลาพยายามปรับตนเองไปเป็นคนในเงามืดด้วย เขาอาจดึงคุณเข้าสถานการณ์ที่มีแต่ความเหนื่อย ความเสียเวลา และท้ายที่สุดคุณจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่อยากเป็น วิธีที่ถูกคือยืนบนพื้นที่ที่คุณมั่นใจ ซึ่งคือความตรง ความชัด และความฉลาดทางใจ คุณใช้หลักการ ใช้ความสงบ ใช้เหตุผลคุมเกม แทนการตอบโต้ด้วยกลอุบาย การรักษาเป็นคนใจหนักแน่นแทนการฟาดด้วยอารมณ์ทำให้เขาเสียอำนาจทันที เพราะเล่ห์เหลี่ยมจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อคู่สนทนาเริ่มใจไหว หากคุณไม่ไหว เขาก็ทำอะไรไม่ได้ บางครั้งการเผชิญหน้ากับคนแบบนี้ไม่จำเป็นต้องสู้ตรงๆ การเลือกไม่เข้าเกมเป็นอาวุธแรงที่สุด คนเจ้าเล่ห์จะจดจ้องว่าคุณตอบสนองอย่างไร หากเขาพยายามยั่ว คุณนิ่ง หากเขาพยายามเร่ง คุณช้า หากเขาพยายามกดดัน คุณถามกลับเพื่อให้เขาอธิบาย สิ่งเหล่านี้ทำให้เขาเหนื่อยจนหมดภัย เพราะเขาจะรู้ว่าคุณไม่ใช่คนที่จัดการง่าย และอาจมองหาคนอื่นแทน คุณไม่ต้องชนะด้วยการประจันหน้า เพียงแสดงให้เห็นว่าคุณไม่ใช่พื้นที่อ่อนให้เขาเดินทับ แล้วเขาจะถอยเองโดยอัตโนมัติ
อีกอย่างที่ต้องทำคือฟังความรู้สึกของตัวเอง เพราะร่างกายและสัญชาตญาณของมนุษย์มักเตือนเสมอ เมื่อบางคนไม่น่าไว้ใจ หากคุณรู้สึกว่าปฏิสัมพันธ์กับเขาทำให้คุณเหนื่อย ทำให้คุณต้องระวังตลอดเวลา หรือทำให้คุณสงสัยตัวเองบ่อยเกินไป นั่นคือสัญญาณสำคัญว่าคุณกำลังเจอพลังงานที่บิดเบี้ยว อย่าละเลยความรู้สึกเหล่านี้ ไม่ต้องหาเหตุผลเกินจริง หากใจคุณเริ่มไม่สบายเวลาคุยกับใครบางคน คุณควรถอยห่างหนึ่งก้าวเพื่อสังเกต ให้พื้นที่ตัวเองประเมินว่าสิ่งที่เขาทำตรงกับเจตนาที่เขาพูดหรือไม่ เพราะคนเจ้าเล่ห์มักพูดสวย แต่มือทำอีกแบบ การจัดการความคาดหวังของตัวเองก็สำคัญเช่นกัน คุณต้องยอมรับว่าคุณเปลี่ยนคนแบบนี้ไม่ได้ คุณทำได้แค่ปกป้องตนเองและตั้งขอบเขตที่แข็งแรง เขาอาจต้องการล่อให้คุณรำคาญจนเผลอพูดสิ่งที่เขาต้องการ หรือทำให้คุณดูไม่ดี เพื่อมีข้ออ้างในการควบคุมสถานการณ์ คุณต้องมีวินัยทางอารมณ์มากพอที่จะไม่เดินเข้าไปในกับดักเหล่านั้น คุณไม่ต้องทำให้เขาชอบ ไม่ต้องทำให้เขายอมรับ เพียงพยายามเป็นคนที่มีเส้นชัดเจน และไม่ให้เขาเข้ามาเกินที่ควร เท่านี้ก็เพียงพอที่จะทำให้เกมของเขาไร้ผล หลายครั้งการรับมือคนแบบนี้ต้องอาศัยความกล้าที่จะพูดความจริงออกมาตรงๆ แม้จะไม่สะดวกใจ เช่น การปฏิเสธ การบอกข้อเท็จจริง การยืนยันว่าสิ่งที่เขาต้องการไม่แฟร์ หรือการบอกว่าเรื่องนี้ต้องมีหลักฐาน คุณอาจรู้สึกเกรงใจ แต่คุณต้องจำว่า เกรงใจผิดคนทำลายตัวเองเสมอ คนเจ้าเล่ห์มักใช้ความเกรงใจเป็นประตูแรกในการล้ำเส้น ถ้าคุณกล้าพูดตรงและใจเย็น คุณจะสร้างภาพลักษณ์ว่าคุณไม่ใช่คนที่ให้เหยียบฟรี ความชัดเจนแบบนี้เป็นเหมือนกำแพงที่ทำให้เขารู้ว่า คุณมองเกมออก และเขาจะลดระดับพฤติกรรมลงทันที นอกจากนี้คุณควรดูความสม่ำเสมอของพฤติกรรมคนคนนั้นด้วย คนเจ้าเล่ห์อาจแสดงความดีบางช่วง เพื่อให้คุณสับสน เขาอาจให้ของเล็กๆ น้อยๆ ทำดีกับคุณหนึ่งครั้ง แล้วใช้สิ่งนั้นมาต่อรองคุณสิบครั้ง สิ่งนี้เรียกว่าให้เหยื่อก่อนดึงเชือก คุณต้องมองทั้งภาพรวม ไม่ใช่แค่จุดเดียว เขาดีสม่ำเสมอไหม เขามีเหตุผลไหม เขารักษาคำพูดไหม หรือเขาเพียงต้องการช่วงชิงบางอย่างจากคุณ การมองภาพรวมช่วยให้คุณอ่านรูปแบบของเขาได้ชัดขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่าควรรักษาระยะห่างแค่ไหน เพื่อไม่ให้ตัวเองเจ็บซ้ำ สุดท้ายคุณต้องรู้จุดที่ตัดใจถอนตัว ไม่ว่าความสัมพันธ์แบบนั้นจะเป็นเพื่อนร่วมงาน คนรู้จักหรือใครก็ตาม ถ้าคุณเห็นชัดว่าเขาทำลายความสบายใจ ทำลายพลังงานของคุณ และทำให้ชีวิตคุณยากกว่าเดิม คุณมีสิทธิ์เลือกเดินออกมาโดยไม่ต้องรู้สึกผิด การถอยออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นการเลือกให้คุณอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะกับความก้าวหน้าของชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องทนพิสูจน์ตัวเองต่อคนที่ไม่เคยตั้งใจเข้าใจคุณ การถอยไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นการปกป้องตนเองจากคนที่ไม่ควรมีอิทธิพลต่อชีวิตคุณ ทั้งหมดนี้คือวิธีรับมือคนเจ้าเล่ห์ที่ได้ผลจริง คุณไม่ต้องเป็นคนโหด ไม่ต้องเป็นคนแข็งกร้าวจนเกินไป คุณแค่ต้องเป็นคนที่รู้จักตัวเอง มั่นคงกับสิ่งที่ถูกต้อง กล้าพูดชัดในเวลาที่เหมาะสม และรู้ว่าคุณควรเปิดประตูให้ใครเข้ามาในพื้นที่ใจของคุณบ้าง คนเจ้าเล่ห์ไม่มีทางอยู่เหนือคุณได้ถ้าคุณไม่ยอมให้เขามีพื้นที่นั้นตั้งแต่แรก
เวลาคุณเจอคนมีเล่ห์เหลี่ยม สิ่งที่ต้องเข้าใจให้ลึกที่สุดคือ คนแบบนี้ไม่ได้หวังเล่นกับสถานการณ์แค่ครั้งเดียว เขามักเล่นกับพฤติกรรมมนุษย์ระยะยาว เขาจะค่อยๆ ปรับจังหวะ เปลี่ยนบทบาท เปลี่ยนน้ำเสียงเพื่อดูว่าคุณตอบสนองอย่างไร ถ้าคุณใจอ่อน เขาจะกด ถ้าคุณโกรธ เขาจะเบี่ยง ถ้าคุณสงสัย เขาจะทำตัวอบอุ่นเพื่อให้คุณตายใจ เขาไม่มองแค่คำพูดที่คุณตอบ แต่เขาดูทุกอย่างตั้งแต่การถอนหายใจ การนิ่งไปหนึ่งวินาที การมองลงพื้น หรือแม้แต่การยิ้มแบบฝืน คนแบบนี้อ่านช่องว่างของคนเก่งมาก และนั่นทำให้หลายคนรู้สึกว่าตัวเองงงแบบไม่มีเหตุผลเมื่อต้องอยู่กับเขา สุดท้ายคุณอาจไม่เห็นว่าเขาใช้วิธีอะไร แต่รู้แค่ว่าคุณมักเป็นฝ่ายเสียเปรียบทุกครั้งที่จบคุยกัน
การแก้ปัญหานี้ต้องใช้ความแข็งแรงทางใจมากกว่าความแข็งแรงทางคำพูด คุณไม่จำเป็นต้องตอบเขาเก่งกว่า คุณต้องนิ่งกว่าพอสมควร คนเจ้าเล่ห์จะเสียพลังทันทีเมื่อเจอคนที่นิ่งจนเขาอ่านไม่ได้ เพราะเขาจะเริ่มไม่มั่นใจในกลยุทธ์ของตนเอง เขาจะเริ่มลังเลระหว่าง จะกดดันต่อ หรือจะถอย และความลังเลของเขาคือช่องที่คุณใช้ตั้งหลักได้ดีที่สุด เวลาคุณใจนิ่ง คุณจะไม่ถูกลากเข้าประเด็นที่เขาอยากให้คุณไหลไป คุณจะตอบเฉพาะสิ่งที่จำเป็นและไม่เกินนั้น คุณจะไม่หลุดคำที่เขาสามารถเอาไปใช้ย้อนใส่คุณ คุณจะไม่แสดงอารมณ์ในจังหวะที่เขากำลังพยายามจัดฉาก เพื่อทำให้คุณดูผิด สิ่งหนึ่งที่ช่วยให้คุณมีพลังมากขึ้น คือการรู้จักจับพฤติกรรมซ้ำๆของเขา คนเจ้าเล่ห์มักใช้ pattern เดิมเสมอ เช่น เล่นบทน่าสงสารตอนที่เขาต้องการให้คุณช่วย เล่นบทมีเหตุผล ตอนที่เขาต้องการบังคับคุณ เล่นบทโกรธ ตอนที่เขาต้องการให้คุณรู้สึกผิด และเล่นบทใจกว้าง ตอนที่เขาต้องการให้คุณวางการ์ด ความเข้าใจจังหวะเหล่านี้ทำให้คุณรู้ว่าคุณควรวางตัวแบบไหนในแต่ละช่วง เช่น ถ้าเขาเริ่มทำตัวเป็นเหยื่อ คุณไม่ควรเข้าไปปลอบทันที เพราะคุณจะกลายเป็นคนที่ถูกดึงให้แบกรับปัญหาแทนเขา ถ้าเขาเริ่มทำเสียงจริงจังเหมือนจะสอนคุณ คุณควรฟังเฉพาะข้อมูลไม่ใช่น้ำเสียง เพราะเขาอาจสร้างบรรยากาศเพื่อให้คุณอยู่ต่ำกว่า ถ้าคุณมองออกว่าทั้งหมดคือเทคนิค คุณจะไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ที่เขาปล่อยออกมา อีกเรื่องที่หลายคนมักมองข้ามคือ คุณต้องไม่ให้รางวัลกับพฤติกรรมเจ้าเล่ห์ของเขา ถ้าคุณยอมทุกครั้งที่เขาใช้วิธีรีดอารมณ์หรือกดดัน คุณกำลังสอนเขาทางอ้อมว่า เทคนิคนี้ได้ผลกับคุณ เขาจะทำซ้ำ เขาจะเพิ่มระดับ และคุณจะเหนื่อยมากขึ้นทุกครั้ง การไม่ให้รางวัลหมายถึง คุณต้องยืนสงบแม้เขาจะพยายามทำให้คุณขยับ คุณไม่ตอบสนองทางอารมณ์ คุณไม่รีบแก้ คุณไม่พยายามทำให้เขารู้สึกดีขึ้นทันที คุณเพียงรักษาเส้นของตัวเอง และให้เขารับผิดชอบผลจากวิธีที่เขาเลือกใช้เอง การทำแบบนี้จะทำให้พฤติกรรมเขาเริ่มเปลี่ยน เพราะเขารู้ว่ากลยุทธ์เดิมใช้ไม่ได้กับคุณอีกต่อไป สิ่งสำคัญอีกอย่างคือ อย่าพยายามอธิบายตัวเองเยอะเกินไป คนเจ้าเล่ห์ชอบใช้คำอธิบายของคุณเป็นเครื่องมือย้อนกลับมาทำให้คุณสับสน เขาจะหยิบคำเล็กๆ ในประโยคของคุณมาขยายแล้วบิดเป็นอีกความหมาย เขาจะทำให้คุณคิดว่าคุณเป็นฝ่ายผิด ทั้งที่ความจริงคุณอาจทำถูกทั้งหมดแล้ว การตอบให้สั้นและชัดคือเกราะที่ดีที่สุดสำหรับสถานการณ์แบบนี้ เช่น เมื่อเขาบิดคำพูดของคุณ คุณบอกเพียงว่า สิ่งที่ฉันพูดคือแบบนี้ แล้วพูดสั้นๆหนึ่งครั้ง โดยไม่อธิบายซ้ำอีกหลายรอบ ความมั่นคงในน้ำเสียง และการไม่แก้ตัวซ้ำซาก จะทำให้เขารู้ว่าคุณไม่ใช่คนที่เขาจะบิดได้ง่ายอีกต่อไป
หลายคนมักพลาดตรงที่พยายามให้คนเจ้าเล่ห์เข้าใจความรู้สึกของเรา ซึ่งไม่จำเป็นเลย เพราะคนประเภทนี้ไม่ได้ให้ค่าน้ำหนักกับความรู้สึกของคุณเท่าที่คุณคิด เขาสนใจผลลัพธ์มากกว่าความรู้สึก เขาสนใจว่าการพูดหนึ่งประโยคทำให้คุณขยับตามหรือไม่ เขาจึงไม่ได้ต้องการฟังหัวใจคุณ เขาต้องการฟังจุดที่เขาจะใช้เป็นประโยชน์ การปล่อยวางความคาดหวังนี้ช่วยทำให้คุณไม่เสียพลังไปกับความหวังลมๆแล้งๆ ว่าถ้าคุณอธิบายเขาจะเข้าใจ วันหนึ่งคุณจะเห็นเองว่าไม่ใช่คุณที่อธิบายไม่ดี แต่เป็นอีกฝ่ายที่ไม่เคยตั้งใจเข้าใจคุณตั้งแต่แรก เวลาคุณต้องตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อหรือถอย คุณต้องมองผลลัพธ์ระยะยาวเป็นหลัก ชีวิตคุณไม่ควรเต็มไปด้วยความตึง ความงง ความรู้สึกโดนเอาเปรียบ หรือความต้องคอยระวังว่าคำไหนที่พูดออกไปจะย้อนกลับมาทำร้ายคุณ ถ้าคุณต้องใช้พลังมากกว่าที่ควรทุกครั้งที่เจอคนคนนี้ นั่นคือสัญญาณตรงว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่บั่นทอนตัวเอง การเดินออกไม่ใช่ความแพ้ แต่เป็นการเลือกอนาคตที่ไม่ต้องคอยระวังทุกวินาที การออกจากความสัมพันธ์ที่มีแต่การเล่นเกม เป็นการตัดสินใจที่ให้เกียรติชีวิตตัวเองที่สุด เพราะคุณกำลังเลือกความสงบแทนความสับสน เลือกพลังงานดีแทนความวุ่นวาย และเลือกเติบโตแทนการติดอยู่ในวังวนของคนที่ไม่หวังดี การปกป้องตัวเองในสถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่เป็นเรื่องจำเป็น มนุษย์ทุกคนควรรักษาพื้นที่ปลอดภัยในชีวิตของตัวเอง คุณควรอยู่ใกล้คนที่พูดตรงกับความคิด ไม่บิด ไม่ซ่อน ไม่ใช้ความเกรงใจของคุณเป็นเครื่องมือ คนที่อยู่ใกล้แล้วคุณรู้สึกปลอดภัย จะช่วยให้คุณเติบโตได้เร็วขึ้น แต่คนเจ้าเล่ห์จะทำให้คุณช้าลงทุกด้าน ไม่ว่างาน ความมั่นใจ หรือความสงบทางใจ คุณจึงต้องเลือกอย่างมีสติว่าคุณอยากได้อนาคตแบบไหน เพราะถ้าคุณอยู่ใกล้คนแบบนี้นานเกินไป คุณจะเริ่มเปลี่ยนเป็นคนแบบที่คุณไม่อยากเป็นโดยไม่รู้ตัว คุณจะเริ่มระแวง เริ่มตอบโต้ เริ่มดื้อ เริ่มไม่ไว้วางใจคนดีๆ ที่เข้ามา เพราะคุณเคยเจอกับคนที่ใช้ความไว้ใจของคุณไปทำให้คุณเจ็บ ทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมคุณต้องสร้างเส้นชัดเจน ต้องเรียนรู้วิธีหยุดเกมของเขา และต้องกล้าตัดสินใจปกป้องพื้นที่ชีวิตของคุณเอง ไม่มีใครควบคุมคุณได้ถ้าคุณไม่ยอมให้เขาควบคุม ไม่มีใครเอาเปรียบคุณได้ถ้าคุณรู้คุณค่าของตัวเอง และไม่มีใครทำให้คุณดูอ่อนแอได้ ถ้าคุณยืนอย่างมั่นคงบนความจริง